สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ใน ห้องน้ำ เรามีของไปซื้อมาจากพฤกษาภาคตะวันออกค่ะ แล้วสิ่งเนี้ย10ก้อนใครทายถูกว่า10ก้อน100 บาท เป็นชิ้นเล็กๆ ออกมาใหญ่ๆ อยู่ในห้องน้ำใส่น้ำชื้นๆ เป็นก้อนออกมาเหมือนเป็นแบบบานๆค่ะ ใครที่บอกว่าต้นไม้นะคะ กากบาทไปแล้วค่ะ ใครบอกว่าเห็ดถูกต้องค่ะนั่นก็คือเห็ดนางฟ้านั่นเองค่ะ แต่เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆดูข้างล่างสิคะ มันออกมานิดเดียวนะคะ แล้วรอบนี้ทุกคนหลับตากันนะคะ 5 4 3 2 1แทนแทนแทน มหัศจรรย์มากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราปลูกเองค่ะ นี่ค่ะด้านล่างมันก็สวยเอา
แล้วเราจะเอาไปทำอะไรกินคะ
ไปทำผัดเห็ดใส่ฟักทองแล้วก็ใส่
ข้าวโพดได้ไหม
ข้าวโพดค่ะ
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำผัดเห็ดกัน
นี่ก็ตอนเย็นแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็ไปทำ
บาย บ๊ายบายพี่เห็ดกันบ๊ายบาย